สวัสดีพี่น้อง ยายมงมาอีกแล้วมื้อนี้มาย่ำคำพี่น้อง ได้ปลาซิวมาค่ะ พี่น้องเขาจะเอามาขายให้น้ำมาก นี่ค่ะ ปลาซิว ปลาซิวปลาขาวหน้ากับมีค่ะ พี่น้องตัวน้อยๆมีแต่ตัวงามๆเอามาใหม่ๆพี่น้อง ยายมงสิมาหมก หมกใส่ผักอีตูหอมๆ นี่ค่ะพี่น้องงามๆปลา ยายมงก็สิปรุงเคียง เฮ็ดหมกแบบง่ายๆล่ะพี่น้อง ปรุงใส่ หมกใส่น้ำปลาแดกปลาร้าค่ะ อันนี้ก็เป็นหอมแดงตะไคร้กระเทียมเคียงปรุงจ้ะพี่น้อง ตำบ่แหลกคักปานใดค่ะพี่น้อง ยายมงก็สิลงมือปรุงเคียงเพื่อที่สิหมก นี่สิหมก หมกหม้อใส่กระทะจ้ะพี่น้อง หมกหม้อปลาใส่กระทะ นี่จ้ะพี่น้อง ปลาซิวเทใส่กระทะแล้ว อยู่ในตู้เย็นละ อันนี้ บักพริก บักพริกตะไคร้หอมแดงจ้ะพี่น้อง ตำร่วมกัน ปรุงเครื่องด้วย เกลืออันดับแรกพี่น้อง เกลือ น้ำปลาร้าจ้า เทลงไปเลย ผงชูรส น้ำปลา รสดีไปจักน้อยพี่น้อง เพื่อความนัว ลูกโดดจ้ากับตะไคร้ท่อน ตะไคร้ท่อนใส่อีก ลูกโดด ผักอีตูจ้าพี่น้อง เอาลงไปเลย ตู้เย็นอะไรอยู่ในถุงแม่ มีถุงแยกน้ำ อยู่สั้นกลางๆนั่น คนให้เข้ากันจ้ะพี่น้อง ผักอีตูลงพร้อมกัน ลงไปพร้อมกันเลยพี่น้อง ตั้งไฟเป็นหมกหม้อแห้งๆจ้ามื้อนี้ จ้าพี่น้องตั้งไฟเลย ติดไฟใส่เตาเลยพี่น้อง
อย่าไปคนมันเลยมันสิเละ แตะแตะลงเลย
ปิดฝาหม้อไว้พี่น้อง บ่โดนกระสุกค่ะ มันแบบง่ายๆเลยพี่น้อง อีกแป๊บกระสุกค่ะพี่น้อง หมกปลาซิว หมกปลาซิวใหม่ๆ ขึ้นจากน้ำใหม่ๆพี่น้องหมกใหม่ๆเลย จ้าพี่น้อง ยายมงก็ขอจบคลิปซ้ำนี้เลยค่ะ การคลิปยาวไปค่ะพี่น้อง ยายมงก็ขอจบคลิปซ้ำนี้ คลิปหน้าจังค่อยพอกันใหม่เลยค่ะ ปลาซิวกำลังสิสุกแล้วพี่น้อง